ใครดูสาธุซีซั่น2จบแล้วบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะ ผมดูซีซั่น2จบ ผมถึงได้รู้ว่าพวกเขา3คนเนี่ยแม่งโคตรรักกันเลยฮะเพื่อนๆ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องเคด่วยก็เหมือนเดิมนะฮะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังผมก็ขอคนละ1ไลค์1 sub เหมือนเดิม เพื่อเป็นค่าเข้าชมให้กับช่องผมด้วย วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวละครหลักๆ3คนนะฮะวินเดียเกม ผมดูจบผมถึงได้รู้ว่าพวกแม่งเนี่ยแม่งโคตรรักกันเลยฮะเพื่อนๆ มีอยู่ฉากหนึ่งผมพูดผมยังขนลุกอยู่เลยฮะ ไม่ได้ปวดขี้นะฮะอินเกิน ถ้าใครดูเรื่องนี้แล้วอินไปกับมันนะ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าไอวินเนี่ยแม่งโคตรรักไอเกมเลย ไอเกมมันก็รักไอวินเหมือนกันฮะ ถึงแม้จะมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง
เอาไอ้เหี้ยแล้วไงอะมึงคิดเหี้ยอะไรออกบ้างฮะมึงเอาแต่วิจารณ์คนอื่นอยู่ได้อะ
กูเหี้ยอะไร มึงไม่ใช่เหรอลากเอกเข้ามาเกี่ยวอ่ะ
ก็กูจะช่วยให้มึงไม่ติดคุกไง
กูไม่ได้ต้องการวะ
ต่อยกันบ้าง คุยกันบ้าง แต่ว่าทั้ง3เนี่ยมันก็โคตรรักกันสัสๆดูจากฉากที่ต้นโพล้มนะคำแรกที่ไอวินอุทานออกมา ไอเกมอยู่ไหนไอเกมอยู่ไหนแล้วภาพก็ตัดมาหาไอเกมไอเกมมันก็หาไอวินเหมือนกันเพราะว่ามันกลัวต้นโพทับไอวินแล้วไอวินมันก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากไอเดียให้ไอเดียเนี่ยไปช่วยแม่ของมันซึ่งแรกๆเนี่ยไอเดียมันก็ไม่ได้จะช่วยนะไอเดียมันบอกไปว่า
แล้วทำไมมึงไม่ไปช่วยเองวะ
รู้ป่ะเพื่อนๆว่าไอวินมันตอบไอเดียไปว่ายังไงโอ้โหผมพูดผมยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
ไม่ช่วยเฮียเกม
กูต้องไปช่วยไอ้เกมทำให้เรารู้ว่าทั้ง3เนี่ยรักกันมากยอมตายแทนกันได้เลยอ่ะพูดง่ายๆพอไอวินไปช่วยไอ้เกมใช่ปะไอวินมันก็ถูกยิงภาพในหัวไอ้เกมนี่ขึ้นมาเลยฮะเพราะว่ากลัวไอวินเนี่ยตายแล้วซีรีส์ก็ได้เฉลยว่าไอวินกับไอเกมเนี่ยรู้จักกันได้ยังไงก็คือตอนนั้นเนี่ยไอเกมมันไปจ้างไอวินทำอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้ลืมแหละก็นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสองเนี่ยรู้จักกันส่วนเดียเนี่ยก็รู้จักกับไอวินอยู่แล้วแล้วก็มารู้จักไอเกมทีหลังถ้าใครดูเรื่องนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าไอวินเนี่ยมันมีแก้วคู่ใจอยู่ใบหนึ่งที่มันใส่น้ำกินมาตลอดตั้งแต่ซีซั่นที่1อ่ะเพื่อนๆคงจำกันได้แหละผมว่าแล้วซีรีส์ก็ได้มาเฉลยทีหลังว่าไอ้แก้วใบสีเขียวๆเนี่ยไอเกมเป็นคนให้เว้ยแล้วไอวินมันก็ใช้มาตลอดนะมันก็ใช้ใบเดียวเนี่ยมาตลอดตั้งแต่ซีซั่นที่1อ่ะก็เหมือนเป็นแก้วโปรดมันเลยอ่ะทำให้เรารู้ว่าพวกแม่งทั้ง3เนี่ยแม่งโคตรรักกันจริงๆเลยฮะแต่ก็เสียดายฮะเพื่อนๆในตอนสุดท้ายเนี่ยเดียตายซะก่อนพวกไอวินพวกไอเกมเนี่ยก็ร้องไห้จะเป็นจะตายแล้วซีซั่น2นี้ก็ได้เฉลยว่าพ่อของวินนั้นหายไปไหนแล้วทำไมถึงหายไปตั้ง20กว่าปีก็คือเมื่อก่อนเนี่ยพ่อของวินเคยเป็นกรรมการวัดไตรบุรินทร์แล้วก็เป็นเพื่อนกับสสเศรษฐวุฒิก็คือสสวุฒิเนี่ยหักหลังพ่อวินยิงพ่อของวินเพื่อที่จะได้ขึ้นมาเป็นกรรมการวัดแล้วสสวุฒิเนี่ยก็เอาศพพ่อของวินไปให้สัปเหร่อเผาซึ่งสัปเหร่อคนนั้นก็คือตาของเสือแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยพ่อของวินยังมีลมหายใจอยู่ตาของเสือก็เลยช่วยเอาไว้ แล้วตาของเสือก็เอาพ่อของวินเนี่ยไปซ่อนไว้แถวๆจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ได้กำชับเสือว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด แล้วมาในซีซั่นที่ 2 วินก็ได้มาเจอกับเสือ แล้วมาหลังๆเนี่ยเสือก็ได้มาบอกแม่ของวินว่าพ่อของวินเนี่ยอาจจะยังไม่ตาย เสือก็เลยพาแม่ของวินไปตามหาพ่อวิน ซึ่งไปตามหาจนเจอฮะเพื่อนๆ พ่อของวินก็ยังไม่ตายจริงๆ แต่ว่าในสุดท้ายเรื่องราวมันก็ยังไม่จบอยู่ดีฮะเพื่อนๆ ซีซั่นที่ 3 เนี่ยมีต่อแน่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่ในซีซั่นที่ 3 นะฮะเพื่อนๆ ส่วนรายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆไปหาดูนะฮะเพื่อนๆ หนังเขาดีจริงๆ แต่สำหรับตัวผมนะผมชอบซีซั่นที่ 1 มากกว่า ส่วนใครไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหนก็ดูได้ที่ Netflix นะฮะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ